จากกระแสดราม่าเดี่ยวสเปเชียล ซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ของนักทอล์คโชว์ชื่อดัง โน้ส อุดม แต้พานิช กับประเด็นพอเพียงที่เจ้าตัวได้พูดว่า ได้ไปลองใช้ชีวิตแบบพอเพียง ต่อแพที่จังหวัดกาญจนบุรี อยู่กับธรรมชาติ แต่สุดท้ายไปไม่รอด พร้อมลั่นกูไม่รู้จักพอ จนกลายเป็นประเด็นดราม่าทัวร์ลงฉ่ำ ถึงขั้นมีผู้โพสต์ลงกลุ่ม มีการยื่นหนังสือยกเลิกสัญญา Netflix คืนกล่องรับสัญญาณที่ศูนย์ใหญ่ สะท้อนคนรุ่นเก่าไม่พอใจ ล่าสุดโน้ส อุดมโพสต์ภาพถือกล่องรับสัญญาณและจานดาวเทียม Netflix พร้อมแคปชั่น ทนกระแสกดดันไม่ไหว โน้ส อุดม บุกสำนักงานใหญ่ ตัดสินใจคืนจานและกล่อง ไม่ดูเดี่ยวมันอีกแล้ว พอกันที